ไม่ทราบว่าเสียงใช้ได้อย่างเจริญสุขญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้ก็ เป็นวาระที่สองนะโยมเพราะว่า <coughs> ลืม เอาน้ำมะนาวมานะอยู่ในห้อง เมื่อกี้ได้ไลฟ์สดผ่านจอคอมพิวเตอร์แล้วก็อยู่ดีคอมพิวเตอร์มันก็ดับลงไปแล้วก็ restart มาใหม่นะซึ่ง <coughs> ทำไมเราต้องเปลี่ยน <coughs> โอ้ตอนนี้ก็ไอ เนื่องจาก คันคอนะ <coughs> ลืมเอา น้ำมะนาวจากห้องจากห้องมาด้วย ไม่ทราบว่าคอมพิวเตอร์เป็นอะไรโยมอยู่ดีมันก็ดับไปแล้วก็ restart มา นึกว่าเราใช้มัน มากเกินไปมั้งโยมคอมพิวเตอร์ก็ซื้อมาตั้งแต่ปีสองพัน สองพันสิบเอ็ดนะก็ ใช้มากี่ปีก็สิบปี นี่มัน พอปีสองพันยี่สิบเอ็ด ก็ใช้งานมาได้ดีมาตลอดนะเพิ่งเป็นเมื่อเช้านี่เอง ก็เลยมา <coughs> ปัญหาที่ที่ญาติโยมถามมาวันนี้นะคงไม่ได้ตอบเพราะว่าอาตมาไม่ได้ปริ้นมาอยู่ในคอมพิวเตอร์หมดเลยก็กะว่า นั่งพูดตอบคำถามปัญหาญาติโยมหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็สะดวกสบายดีแล้วก็ ภาพเสียงก็คมชัดนะ โยมได้ยินเสียงไหมฮะ <coughs> คงได้ยินเสียงดีนะโยมนะ ตอนนี้มาสิบสองท่านเมื่อกี้มีมา ทั้งหมดยี่สิบห้าท่านแล้วก็ภาพมันดับลงไปก็เลยมา <coughs> โอ้ย ต้อง <coughs> ตั้ง ค่าใหม่แล้วมั้งโยมเนาะ โยมบอกว่าเสียง ชัดเจนดีใช่ไหมโยมภาพชัดเจนดี อยู่ตรงนี้โยมไลฟ์สดตรงนี้มันจะมองไม่เห็นว่าญาติโยมเขียนคอมเมนต์อะไรบ้างเพราะว่า หน้าจอคอมพิวเตอร์ในหน้า มองดูในโทรศัพท์มันเล็กนิดเดียวเอง ตาอาตมาเขาอาจจะมองไม่เห็นว่าอ๋อ โยมบอกว่าโยมชนทิชาบอกได้ยินเสียงชัดเจ้าค่ะ เสียงชัดเจนดีแล้วนะโยมเนาะ วันนี้ต้องขออภัยญาติโยมซึ่ง อาตมาปริ้นคำถามเอ้ยไม่เอาคำถามโยมเนี่ย ที่ทำถามมาทั้งหมดหกคำถามมาลงใน Microsoft Word นะใน ใน Word แล้วก็เซฟไว้ แล้วก็กะว่าจะนั่งไลฟ์สดแล้วก็ตอบปัญหาญาติโยมเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งไปเพราะว่า ไม่อยากออกมานั่งที่ห้องห้องสวดมนต์ตรงนี้นะเพราะว่าตรงนั้นมันก็สะดวกสบายดีในเป็นห้องที่ทำงานก็จะสามารถพูดธรรมะตรงนั้นได้ แล้วก็สามารถนำธรรมะที่ไอ้คำถามที่ญาติโยมถามมาเนี่ย มา พูดคุยกับญาติโยมได้แต่ว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์มันดับไปนะ ไม่รู้ว่ามันจะ ซ่อมได้ไหมมันตายไหมนะคอมพิวเตอร์เป็น iMac โยม ก็คือถึงคงถึงคราวแล้วมั้งซื้อมาสิบปีแต่ว่ามันน่าจะใช้ได้ดีอยู่เพราะอาตมาเพิ่ง เพิ่งอัปเกรดเปลี่ยนแรมแรมซื้อแรมมาใส่เองเมื่อก่อนแรมมันแค่สิบหกกิก นี่เพิ่มอีกสิบหกกิกโยมก็กลายเป็นอะไร ความเร็วแรงขึ้นนะก็ใช้มาได้ดีมาตลอด อยู่ดีๆมันก็พังคือเป็นความเสื่อมของการใช้งานของคอมพิวเตอร์โยม สังขารร่างกายของเราก็เช่นเดียวกันก็อยู่ในภายใต้อำนาจแห่งความเสื่อม ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนหรอกโยมมันก็เสื่อมไปในที่สุดสักวันหนึ่งมันก็ต้องร่วงโรยนะเหี่ยวเฉาร่วงโรย หล่นลงดินไปเปรียบเสมือนฤดูกาลนี้คือฤดู autumn มองไปทางด้านซ้ายโยมเห็นดอกไม้ต้นไม้นะ ใบสีเหลืองถอดสีมาเลยสีเหลืองสวยงามเป็นเป็น golden autumn ซึ่งไปเดินไปในป่าเวลาเดินเดินจงกรมก็เห็นใบไม้ร่วงนะเต็มพื้นดินมาเลยเป็นความงดงามอีกอย่างหนึ่งซึ่งมองใจของเราที่มีธรรมะโยม ก็จะมองเห็นว่าเออมันมีความงดงามของฤดู autumn เป็นความ สวยงามเป็นสีเหลืองสีทอง ถ้าเกิดว่า ใจของเรามีความทุกข์จะมองแบบ ภาพเดียวกัน แต่ว่ามองไม่เหมือนกันมองเห็นว่าโอ้ฤดูกาลนี้มันมืดเร็วเหลือเกินฝนตกหนาวลมพัดแรง ใบไม้ก็ร่วงโรยรารู้สึกว่ามันมี อับเฉาเหลือเกินมัน ต่ำต้อยด้อยค่าวาสนาน้อยเหลือเกินโดนกดขี่ข่มเหงซึ่งคิดแต่เรื่องที่ว่าเรานั้นขาดทุนนะถ้าเรามีจิตใจที่คิดบวกนะบวกก็สามารถ นำพาชีวิตของเราเนี่ยสามารถทำอะไรที่เป็นเป็นในทางที่บวกได้ ถ้าเราคิดลบนะมันก็จะคิดลบตลอดไปไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้น เราก็พาใจของเราลบมาตลอดนะดังนั้นก็ให้เรามองเห็นเป็นความสวยงามเดี๋ยวมันก็ผ่านไปให้มีความอดทน ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลหนาวก็ตาม autumn ก็ตาม winter นะ spring summer อะไรก็ตามโยมมันอยู่ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปบางวันมีแดดออกแสงแดดจะเจิดจ้าดีเกิดความสวยงามอบอุ่นได้รับแสงแดดบางวันก็หิมะตกหนาวมาก ลมลมพัดแรงซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดานั่นเองว่า มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนนะถ้าใจของเราไปยึดชอบฤดูกาลนี้แต่ว่ารังเกียจฤดูกาลที่มันเราไม่ชอบ ถ้าก็ทำให้ใจของเรานั้นมีความทุกข์เพราะว่า เราไปสร้าง condition ให้มันเกิดขึ้นในใจของตนเอง เราต้อง มีจิตใจที่หนักแน่นแล้วก็ไม่มี condition ที่เกิดขึ้นทางใจของตนเองนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ พาใจเขาเนี่ย ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้ อย่าให้มันมาเกาะกินใจของเราให้เป็นสนิมเหล็กที่มันกินใจของเราเกาะก่อนไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันจิตที่คิดลบก็จะลบไปเรื่อยๆโยมพาใจนั้นคิดในทางที่ไม่ดีแล้วก็เราก็จะได้รับสิ่งที่ไม่ดีเพราะว่า จิตของเราเป็นนายกายเป็นบ่าวมันคิดนึกอะไรโยมมันก็จะดึงดูดสิ่งนั้นมาหาเราเรียกว่านำพาสิ่งนั้นกลับมาหาร่างกายของเราจนได้คิดเช่นคิดว่า เราทำไม่ได้หรอกนะ การทำสมาธิภาวนาจะเดินจงกรมทำสมาธิพาใจ กำหนดจิตให้มันหลุดพ้นจากความนึกคิดตรงนี้ เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์นั่นเอง นะคิดว่าพระสงฆ์พระคุณเจ้าอยู่ที่วัดคงจะทำกันได้ทุกทุกรูปทุกท่าน แต่หารู้ไหมว่าญาติโยมทุกคนก็สามารถประพฤติปฏิบัติธรรมได้เช่นเดียวกัน ถึงว่าไม่ว่าเรานั้นจะเป็นมีอาชีพการงานหรือว่าทำหน้าที่การงานที่ครองเรือนนะเป็นฆราวาสถือศีลห้า ก็สามารถภาวนาจนพ้นจากความทุกข์ได้ อย่างเช่นพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามรรคผลนิพพานเนี่ย ไม่ได้ มีเฉพาะเจาะจงให้กับพระภิกษุหรือว่าเป็นสุภาพบุรุษเท่านั้น สุภาพสตรีก็สามารถเข้าถึงได้เช่นเดียวกัน เมื่อกี้อาตมาพูดค้างไว้ที่โยมถามมาว่า <coughs> หากเราคิดไม่ดีเป็นแค่เพียงมโนกรรมเนี่ยเป็นกรรมน้อยนิดใช่ไหมแต่บางบางครั้งเนี่ย มันคิดไม่ดีคิดลบตลอดไปมันก็ส่งผลลบให้กับตัวเอง ดูเนี่ยยกตัวอย่างเช่นพระกัจจายนะเนี่ย เล่าเรื่องพระกัจจายนะสมัยในครั้งพุทธกาลเป็นพระอัครสาวกนะ ของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นมีมีความสามารถพิเศษคือสามารถย่นย่อธรรมนะ พระเจ้าทรงแสดงธรรมยาวแค่ไหนโยม สามสี่ชั่วโมงแต่ว่าพระกัจจายนะเนี่ยสามารถย่นย่อธรรม ของพระพุทธองค์เนี่ยที่เทศยาวประมาณสามชั่วโมงเนี่ยเหลือสั้นนิดเดียว แม้พระองค์พูดไม่ไม่กี่คำนะพระกัจจายนะสามารถขยายความได้อีกเป็น สองสาม ชั่วโมง มีความสามารถพิเศษแต่ว่าพระองค์เนี่ย <coughs> กับพระกัจจายนะพระอานนท์เนี่ย ถ้ามองเผินผ่านมองผิวเผินแล้วลักษณะคล้ายคลึงกัน มีความสูงเท่าเทียมกันแล้วก็หน้าตาเหมือนกัน คล้ายกันมากนะมีความงดงามมาก นะพระกัจจายนะมีผิวพรรณสดใสนะผิวพรรณสีเหมือนสีทอง นะงดงามซึ่ง พระกัจจายนะได้มีโอกาสเดินติดตามติดตามพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่เมือง โสเรยนครนะโสเรโสเรยนครซึ่งเป็นเมืองนครเป็นเมืองของเศรษฐีท่านหนึ่ง ซึ่งชื่อว่า โสเรยนครซึ่งมีบุตรชาย <coughs> เป็น ลูกชายของเศรษฐีในเมืองนั้น ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นชื่อว่าโสเรยะนะมหาเศรษฐี โสเรยะเนี่ยกำลังเกิดเป็น หนุ่มนะซึ่งเป็นกำลังเติบโต มองเห็นพระองค์ทรงเสด็จผ่านมานะด้วยความศรัทธามองเห็นด้วยความงดงามจิตใจไปจดจ่อมองดู พระกัจจายนะ <coughs> พระกัจจายนะเนี่ยเดินงดงามมากผิวพรรณงดงามซึ่งพระกัจจายนะเดินลุยน้ำสมัยก่อนโยมเดินข้ามห้วยเนี่ย ก็จะมีการถกสบงเพราะว่ากลัวจีวรผ้าจีวรจะต้องเปียก เปียกน้ำแล้วก็จะต้องซักแห้งลำบากใช่ไหมก็เลยต้องถกสบงขึ้นมาเลยเหนือหัวเข่า <coughs> พระ โสรยะมหาเศรษฐีเนี่ยมองเห็นดังนั้นโอ้พระกัจจายนะผิวพรรณงดงามหน้าตาหล่อเหลามาก หากเรา ได้ภรรยาหน้าตาเหมือนพระกัจจายนะเนี่ยก็คงจะ มีความสุขอย่างมากเพราะว่าผิวพรรณงดงามเหลือเกินแต่ว่าน่าเสียดาย พระกัจจายนะเนี่ย เป็นแค่เพียงผู้ชาย ไม่ได้เป็นเพียงผู้หญิงถ้าเราถ้าเกิดเรามีภรรยาหน้าตาเหมือนพระกัจจายนะเนี่ย คงมีความสุขมากเพราะว่าท่านเป็นคนที่หน้าตา หล่อเป็นคนหน้าตาดีแค่มีเพียงความคิดเป็นมโนกรรมที่เกิดขึ้นกับโสรยะมหาเศรษฐีโสรยะก็เลย <coughs> มีจิตวิปริตคือเปลี่ยนแปลงไปโยมจากเพศชายกลายเป็นเพศหญิงนะ จึงไม่สามารถอยู่เมืองนั้นได้อับอายขายขี้หน้าต้องไปอยู่ในอีกเมืองหนึ่งนะ ซึ่งเขาบอกว่า ในพระไตรปิฎกเขาระบุว่าพระโสรยะมหาเศรษฐีเนี่ย ได้เปลี่ยนเพศไปไม่ใช่เปลี่ยน รูปร่างลักษณะนะ ลักษณะกายภาพ แปลงเป็นของเป็นเป็นของผู้หญิงได้โดยไม่ต้องไปหาไปพึ่งหมอโรงพยาบาลยันฮีหรือว่าไปแปลงเพศผ่าตัดโยมมันก็ไม่น่าเชื่อโยมแต่ว่าในพระไตรปิฎกเขาเล่าว่าเป็นเช่นนั้นซึ่งบัญญัติมาเป็นอย่างนั้น ต้องหนีไปอยู่อีกเมืองหนึ่งจนกลาย <coughs> ไปแต่งงานกับ ผู้ชายมีบุตรด้วยกันสองคนตอนสุดท้ายรำลึกนึกได้ว่าตัวเองนั้นเป็นเพศชาย แต่ว่ามีกรรมกับพระกัจจายนะจึงมากราบขอขมาลาโทษ <coughs> ขอขมากรรมจึงกลับกลายมาเป็นเพศชายเช่นเดิมนะดังนั้นก็ ให้เข้าใจว่า กรรมเนี่ยจิตของเราเนี่ยเป็นนายกายของเราเป็นบ่าวอย่างเช่นจิตคิดนึกอะไรไม่ดีโยมมีการขอขมากรรมมีการขอขมาลาโทษซึ่งครูบาอาจารย์เขามักจะทำช่วงวันเกิด ว่าเรียกว่าวันอายุวัฒนมงคลของครูบาอาจารย์ซึ่งเป็น ญาติโยมลูกศิษย์นะสานุศิษย์ทั้งหลายเคยร่วงเกินด้วยกายวาจาใจก็ตาม รู้เท่าถึงการก็ตามไม่รู้เท่าไม่ถึงการก็ตามคิดก็ตามไม่คิดก็ตามซึ่งสบประมาทพลาดพลั้งขอให้ครูบาอาจารย์นั้นจงงดโทษ จงอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด กรรมทั้งหลายทั้งปวงจึงจะหมดไปโยมเรียกว่าเป็นมโนกรรม ดังนั้นวันนี้ก็ <coughs> เล่าเรื่องพระกัจจายนะให้ญาติโยมฟังว่า กรรมเนี่ยถ้าเกิดขึ้นทางใจของเราเนี่ยมันก็มีผลอยู่ แต่บางคนบอกหักห้ามใจไม่ได้บอกท่านเป็นพระรูปงามเหลือเกินนะจึงมีความรักมีความชอบสิ่งนั้นดังนั้นก็ให้หักห้ามใจโยม ซึ่ง <coughs> บางคนก็ปรามาสนะปรามาสไว้ เช่นมีโยมคนหนึ่งมารับสารภาพกับอาตมาว่า ตอนอาตมามาปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โยมมาบวชปฏิบัติธรรมน่าจะปีประมาณหนึ่งเก้าเก้าหก อยู่ได้สองปีนะบอกโอ้ พระนะ ยังหนุ่มยังเด็กอยู่เลยตอนนั้นอาตมาไปก็เพิ่งอายุยี่สิบเจ็ดปี มีความฉลาดมีความคล่องแคล่วนะช่วยเหลือญาติโยมรู้ทุกเรื่องมีความสามารถสูงนะคงอยู่ได้ไม่นานหรอก หน้าตาท่านก็ดีก็คงเดี๋ยวผู้หญิงก็ต้องเอาไปเป็นสามีเป็นแน่แท้นะเขาก็เลยสปรามาสสประมาทว่าเดี๋ยวท่านคงอยู่ได้ไม่นานหรอก ทั้งเจ้าวาดทั้งพระลูกวัดนะมีความชำนาญมีความคล่องแคล่วคงคงจะลาสิกขากันไปหมดแหละแล้วแกก็ไม่ได้มาวัดอีกเลยประมาณยี่สิบปีนะ พอยี่สิบปีกลับมาอีกครั้งนึงมาเจออาตมาร้องไห้นะ มากราบขอขมาว่า <coughs> โยมเคยสบประมาทพลาดพลั้งคิดว่า ตอนนั้นท่านยังเป็นพระยังหนุ่มน้อยนะ หน้าตายังดีอยู่งดงามแล้วก็มีความสามารถเนี่ย ก็คงอยู่ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวผู้หญิงก็ต้องเอาไปเป็นสามี โยมขอขมากรรมด้วยนะบอกเออไม่เป็นไรหรอกโยมเห็นเป็นเช่นนี้คือว่า เราไม่เคยทำกรรมมาร่วมกันก็สามารถอยู่ได้มีความตั้งใจ ที่จะบวชนะเจริญตามรอยพระพุทธเจ้าและว่าเผยแพร่ธรรมะ ตามหลักคำสั่งสอนของพระเจ้านั้นการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรมเนี่ยสามารถทำให้พระเนี่ยมีที่อยู่ของใจ พระบวชแล้วสึกเนี่ยโยมเป็นเรื่องปกติธรรมดาถ้าบวชแล้วไม่สึกสิ โยมต้องมาศึกษาว่าท่านอยู่ได้อย่างไรท่านมีเครื่องอยู่อย่างไร ธรรมะที่ท่านปฏิบัติธรรมแล้วก็ที่พระองค์ทรงสั่งสอนเนี่ย ท่านทำได้จริงไหมแล้วก็มันไปเครื่องอยู่ในใจของของพระภิกษุรูปนั้นท่านทำได้อย่างไรเช่นต้องเจอปัญหาอุปสรรคมากมาย ต้องทางต้องรับเทศต้องรับกิจนิมนต์เนี่ยจะแก้ปัญหาญาติโยมแล้วก็ มีการทำงานก่อสร้างนะกิจนิมนต์ประชุมบริหารองค์กรนู่นนี่นั่นซึ่งก็มีภาระมากมายดังนั้นเป็นอาชีพอย่างหนึ่งเรียกว่าเป็น นักบวชเรียกว่าเป็นนักพรตหรือว่าเป็นนักบวชแบบ อาชีพของสมณะนะเรียกว่า ครองเพศเป็นสมณภาพ ก็ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มัน ล่วงละเมิดนะที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้เราก็จะไม่ทำเช่นไปขุดดินถางหญ้าตัดหญ้า อะไรบางอย่างทำอาหารกินเองเนี่ยซึ่งพระภิกษุพระเจ้าทรงห้ามอาตมาก็ไม่ทำสิ่งนั้นนะก็ถือรักษาข้อวัดศีลของเราบริสุทธิ์ดีนะสมาธิก็เกิดขึ้นได้ง่าย ใจของเราก็จะเบาโยมไม่มีความหนักนะไม่มีความห่วงอะไร เพราะมองเห็นว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เราเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปในที่สุดเนี่ยมันก็ต้องจากกันอยู่ดี มองเห็นอยู่ว่าเช่นผ้าผืนนี้ญาติโยมถวายมาก็ขออนุโมทนาอนุโมทนาบุญกับโยมโยมจิ๊บโยมจิ๊บเอเว่น จากเมืองไอออแมนโยมเขาซื้อผ้าเนี่ยมาแล้ว มาถวายอาตมาที่แรกมันสั้นไปก็โยมนฤมล เอาอาตมาผ้าสองผืนมาตัดต่อกันเพราะว่าเวลาห่มอาตมาจะตัด ไขว้ไปอย่างนี้โยมเนี่ย ห่มอย่างนี้ มาสาธิตการห่มผ้าไปโยม <laughs> ผ้าคลุมไหล่ห่มแล้วก็แรปแล้วก็อุ่นดีประมาณนี้ ก็ วัน ทำบุญครบรอบ สองปีวันที่ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนี่ยอาตมาจะซื้อแบบนี้นะอีกยี่สิบผืน แล้วก็นำไปถวายแด่พระสงฆ์ที่มาร่วมงานนะทั้งหมดเก้าวัดด้วยกันญาติโยมก็มาทำบุญตักบาตรซึ่งญาติโยมที่มีความประสงค์จะทำโรงทานนะซึ่ง พูดในที่นี้เลยซึ่งอาตมาก็ยังไม่ได้ปรึกษาคณะกรรมการเมื่อวานได้คุยกับญาติโยมซึ่ง มองเห็นว่า อาต <coughs> มาไปวัดหลวงปู่ทองอินเห็นญาติโยม สามารถนำนะ อาหารนะไปก็เป็นร้านค้าเล็กๆนะสามารถไปขายได้ มีญาติโยมขอร้องอาตมาบอกพระอาจารย์ ที่วัดป่าพุทธารามมีที่กว้างเยอะมาก ญาติพระอาจารย์จะอนุญาตให้ญาติโยมมาขายของได้ไหมซึ่งญาติโยมก็มาวัดท่านพระอาจารย์เยอะนะก็เมื่อวานก็เลยลองลองพิจารณาลองคุยกับญาติโยมดูว่า อืมก็เห็นญาติญาติโยมคนที่เข้าวัดอยู่เหมือนกันก็เลยสงสารบางทีไปขายไกลๆซึ่งญาติโยมก็มาวัดอยู่แต่ว่าจริงๆอาตมาจะเล่าเรื่องให้ฟังว่าเหตุใด อาต <coughs> มาจึงไม่ไม่อยากให้มีการร้านค้าเกิดขึ้นในวัดเพราะว่าอาตมาเคย บริหารงานวัดในที่วัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรีเนี่ย <coughs> เราทำโรงทานประมาณร้อยสองร้อยโรงซึ่งญาติโยมมาทำเนี่ยที่ก็ไม่เพียงพอแล้วก็ญาติโยมมามาวัดเยอะมาก ในญาติโยมมาวัดก็ต้องหาอะไรซื้อกลับบ้านเช่นเป็นพวก พืชสวนไร่นาซึ่งเขาญาติโยมนำ ทุเรียนจากสวน ชมพู่มะเมียวอะไรพวกนี้โยมมะปรางจากสวนมาวางขาย ซึ่งมาวางขายในโยมถ้าเกิดอันดามาอนุญาตให้กับเจ้าหนึ่งนะมาขายแล้วเนี่ย ซึ่งมีคนต้องการมีความต้องการคือ high demand ใครก็อยากได้ที่วัดสังฆทานมาขายของ เพราะเราไม่ให้ไม่ไม่อนุญาตเจ้าวาดไม่อนุญาตให้ทำเนี่ยซึ่งบางคนก็มาขายแล้วอนุญาตหนึ่งเจ้าแล้วเนี่ยก็พระก็ต้องโดนด่าทำไมเจ้านี้จะขายได้เจ้านี้จึงขายไม่ได้เป็นเช่นนี้แล้วก็ ก็ป้องกันเรื่องขยะรกนะด้วยแต่ว่าที่วัดป่าพุทธารามก็เห็นญาติโยมไปขายก็ ด้วยความ เมตตาอยากว่าเออเราจะจัดให้ญาติโยมสามารถขายอาหารขายของได้ เฉพาะสามวันได้ไหมเช่นวันงานในปีหนึ่งนะ เรามีงานสำคัญนักขัตฤกษ์เช่น วันงานกฐินหรือทอดพระป่าออกพรรษานะฮะแล้วก็ วันลอยกระทง แล้วก็วันสงกรานต์ คนจะมาร่วมงานเยอะมากก็คงจะอนุญาตเดี๋ยวจะแจ้งคณะกรรมการทราบอีกทีนึงว่า คาดการณ์ว่านะน่าจะเป็นไปได้ว่าให้โยมขายตรงบริเวณแนว ชายป่าซึ่งมันยาวมากน่าจะยาวประมาณสัก สองร้อยเมตรได้โยมก็ ด้านในป่าโยมสามารถตั้งเต็นท์เล็กๆโยมก็เอาวางของขายเพราะว่าตรงนั้นเป็นลานจอดรถพอดี โยมมาจอดรถก็ก่อนจะกลับบ้านก็อาจจะไปซื้อหาของจับจ่ายใช้สอยของญาติโยมซึ่งทางวัดไม่ได้คิดค่าบริการอะไรขอให้ญาติโยม มาขายของได้ฟรีนะเฉพาะวันลอยกระทง วันกฐิน แล้วก็วัน สงกรานต์ คนมาเกินห้าร้อยคนประมาณสักห้าร้อยคนก็ญาติโยมก็สามารถนำสินค้าของที่โยมทำเองเช่นโยมจะได้มีปัจจัยเลี้ยงดูครอบครัว ซึ่งไม่ต้องมาบริจาคกับวัดหรอกซึ่งให้ญาติโยมมาขายได้ฟรีๆโยมก็ต้องนำ อุปกรณ์เช่นโต๊ะ เต็นท์ถ้าเกิดมีฝนตกโยมก็ต้องกางเต็นท์เองแล้วก็ขอความกรุณาช่วย เก็บทำความสะอาดเท่านั้นเองนะเรื่องขยะ มูลขยะมูลฝอยซึ่งจะได้ทำให้เกิดความไม่รกรุงรังเพราะว่า ในในป่ามีกวางโยมถ้าเกิดมีเศษถุงพลาสติก หลุดลอดเข้าไปเนี่ยกวางมันชอบกินถุงพลาสติกมันก็จะเสียชีวิตได้ ดังนั้นก็ยังไม่ได้ปรึกษาคณะกรรมการจะ ดึงเข้าที่ประชุมอีกทีหนึ่งแล้วก็จะแจ้งให้ญาติโยมทราบก็ เห็นญาติโยมที่อยู่บริเวณใกล้เคียงไปโยมเข้าวัดไปขาย ของที่ไกลๆเช่นวัดหลวงปู่ทองอินหลวงปู่ทองอินก็ยังหลวงพ่อนิคมก็อนุญาตให้โยมขายเป็นบางส่วน โรงทานก็ส่วนโรงทานส่วนญาติโยมขายของเป็นพวกข้าวสารเป็นพวกของแห้งเนี่ย โยมก็วางได้จับจ่ายใช้สอยซึ่งก่อนจะกลับบ้านก็สามารถไปซื้อนะ ขายของสิ่งนั้นกลับบ้านได้ก็เลย ก็คงจะนำเรื่องนี้นะเข้าที่ประชุมคณะกรรมการแล้วก็ให้แจ้งให้ญาติโยมทราบอีกทีหนึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแนวนี้นะด้วยความเป็นห่วงญาติโยมญาติโยมก็เดินทางไกลไปขายของ ซึ่งอาชีพของคนเราบางทีทำอาหารขายออนไลน์ ทำขายส่งตามบ้านก็ตามซึ่งคนจะเป็นจุดศูนย์รวม ถึงแม้ว่าอาตมาไม่อนุญาตให้โยมมาขายที่วัดก็ตามแต่ว่าคนมาวัดเขาต้องนัดโยมนำข้าวของอาหารนะมามาส่งที่วัดอยู่ดีเพราะว่าเออเดี๋ยวมาวัดนะมาเจอกันที่วัดแล้วก็เอาของมาให้เช่นซื้อลูกชิ้นห้าโลซื้อปลาหมึกสามกิโลอะไรก็แล้วแต่โยมซึ่งมีการจับจ่ายใช้สอยก็เป็นการประกอบอาชีพโดยสุจริตนะถูกต้องตามกฎหมายของญาติโยมแต่ว่ารักษาความสะอาดดังนั้นก็ แจ้งให้ญาติโยมทราบเนาะก็วันที่ยี่สิบเอ็ด น่าจะเป็นโครงการนำร่องดูก่อนว่าจะเป็นไปได้ไหม แต่ว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้มันเป็นช่วงระยะ เร่งด่วนมั้งเพราะว่า เราเพิ่งแจ้งข่าวไปคนอาจจะมาไม่มากแล้วก็ช่วงอากาศฤดูหนาวด้วย เพิ่งจะ autumn แล้วก็กลายจะเข้าเป็น winter ช่วง November นะก็คงจะ อากาศเริ่มเย็นแล้วแล้วก็ อาจจะไม่มีคนมากเท่าที่ควรแล้วก็ ส่วนญาติโยมที่มีความประสงค์จะทำโรงทานนะก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้ นะซึ่ง ในวันงานนั้นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ November นะส่วนวันวันเสาร์ที่วัน คล้ายวันเกิดอาตมาก็มีโยมคุณโยมปราณีนะอาสามาทำเป็น ทอดมันนะทอดมัน สองเตานะซึ่งเขาแจ้งความประสงค์มาแล้วว่า วันนั้นก็ญาติโยมคงจะไม่มากนะเพราะว่า เป็นวันเสาร์ด้วยส่วนวันอาทิตย์ก็ที่วัดสันติวงศารามเป็นงานทอดกฐิน ส่วนญาติโยมก็ใครว่างนะว่าไปร่วมงานบุญ งานทอดกฐินที่วัดสันติวงศารามแต่ว่าอาตมาคงไม่ได้ไปร่วมงานนะ คงจะต้องอยู่วัดนะเฝ้าวัดเพราะว่า วันนั้นเป็น วันคล้ายวันเกิดอาตมาก็อยู่วัดอีกหนึ่งวันส่วนญาติโยมที่มาหาไม่สามารถมาวันเสาร์ได้ก็บางทีวันอาทิตย์ก็อาจจะเลย มากราบนมัสการอาตมานะก็เป็นไปได้นะดังนั้น การที่เราถึงอายุวัฒนมงคลหรือว่าเกิดมาถึงวันคล้ายวันเกิดเนี่ย เราไม่ได้มีว่าเซเลบรตว่าเรานั้นมีอายุเพิ่ม มากขึ้นหรือว่าเรามี ครบรอบหรือว่าเราได้ใช้ชีวิตไปนานแล้วจริงเรานึกถึงความเสื่อมว่า มันมันผ่านไปแล้วนะ อาตมาได้ใช้ชีวิตหมดไปแล้วห้าสิบสามปี จะเหลืออีกกี่วันโยมถ้าเกิดอาตมาอยู่ถึงเจ็ดสิบปีก็ประมาณ อีก เจ็ดพัน กว่าวันเองถ้าเกิดว่าอยู่ถึงเจ็ดสิบห้าก็ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันแปดร้อย วัน ก็ไม่นานโยมเดี๋ยวก็ต้องเสียชีวิตไปดังนั้น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะโยมฝึกตื่นดูแล้วก็ละอารมณ์นั้นเสียก่อน เราจะละอารมณ์นั้นได้อย่างไรโยมนะเราจะเอาชนะความนึกคิดปรุงแต่ง ที่เกิดขึ้นทางจิตใจของเราเนี่ยเราทำอย่างไรให้มันเกิดความเอาชนะมันให้ได้หรือว่า เอาชำระล้างที่เกิดขึ้นในใจของตนเอง พระพุทธองค์ทรงตรัสว่านะ ถ้าเรานั้นเจริญสติระลึกรู้อยู่ในท่ายืน ก็ให้ระลึกรู้ว่าเรายืนอย่างไรนะ ยืนในการที่มีสติเพ่งอยู่ดูอยากรู้รู้อยู่กับการยืนมองเห็นอากัปกิริยาของเรายืนเนี่ย จิตของเราก็จะละความทุกขโทมนัสสุปายาหรือว่าอภิชฌาโสมนัสคือว่า ความโกรธความพยาบาทนะ ซึ่งที่เกิดขึ้นทางใจของตนเองความฟุ้งซ่านก็จะหายไป กามราคะก็ไม่มีความง่วงนอนอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเราเพิ่มสติรู้มากขึ้นมากขึ้นอารมณ์ที่เข้ามากระทบใจของตนเองเนี่ย เราไม่ต้องไปพึ่งหมอดูเราเป็นผู้ดูเองรู้เองเห็นเอง เราก็จะมีหนทางว่าเออวิธีการวางจิตอย่างนี้ ทำให้ใจของเราหลุดพ้นจากความนึกคิดปรุงแต่ง สิ่งนี้ไปได้นะ เราก็ฝึกทำมากขึ้นมากขึ้นทำให้มีความเพียรมีความมั่น เจริญสติของเราทำให้มากนะ มองเห็นว่าการรู้เนี่ยคือการชำระล้างเอาชนะความนึกคิดปรุงแต่งในใจของเราได้บางครั้งโยมอารมณ์ที่มันเกิดความทุกข์เกิดความเศร้าโศกเสียใจเนี่ย มันเกิดขึ้นทางใจของตนเองเนี่ยใครเป็นผู้รู้ล่ะโยมใครเป็นผู้กำหนดให้มันทุกข์นะใครเป็นผู้กำหนดให้มันมีความสุข ก็เป็นตัวเรานี่แหละเราเป็นผู้กำหนดเองดังนั้นถ้าเราละตัวตนของเราได้มีสติระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาละนิยมไปไปใช่บังคับไปละเช่นมีความคิดไม่ดีก็ไปบังคับจิตไม่ให้มันนึกมันคิดในสิ่งที่ไม่ดีบังคับให้มันอยู่นิ่งๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้โยมเพราะจิตเป็นเป็นนามธรรม ยิ่งมีการบังคับเนี่ยถ้าไม่มีสื่อมีทุ่นให้มันเกาะนิยมมันก็จะมีอาการดิ้นรนสังเกตใจตัวเองไหม ลองบังคับใจตัวเองดูสิโยมลองบังคับปุ๊บเนี่ยจะเกิดการดิ้นรนทันทีมีความต้องการมีความอึดอัดขัดเคืองจิตใจของเราเกิดความไม่สบายเราจึงมีความทุกข์ ดังนั้นการปฏิบัติโยมทำอย่างไรให้ใจของเรามีความสุขด้วย โดยที่ว่าปราศจากความทุกข์เลยก็คือว่า ทำสติตื่นดูรู้อะไรเกิดขึ้นเฉพาะหน้าของเราของเราเนี่ย มีสติระลึกรู้อยู่ตลอดเวลานะเมื่อมีสติระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาเอาเรียกว่าอารมณ์ปัจจุบันธรรมจึงปรากฏขึ้น เอาวิญญาณมาเกาะกับรูปกายของเรานะกาย มีอยู่แค่เพียงหนึ่งเดียวคือรูปคือกายวิญญาณก็คือจิตของเรามาเกาะอยู่กับรูปกายลดบั่นทอนอำนาจกิเลสที่เกิดขึ้นทางสัญญา ความจำได้หมายรู้เนี่ยแล้วก็เวทนานะ ทุกข์สุขอุเบกขา นะพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นเนี่ย ละอำนาจตรงนี้ไปละบั่นทอนลงไป แล้วก็ละความสัญญาจำได้หมายรู้ละความสังขารจิตที่มันคิดนึกปรุงแต่งอยู่เนี่ย เรามีสติอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันเราจะปรุงแต่งอะไรดังนั้นก็รู้แล้วมันก็ละเองละเองเราไม่ใส่เชื้อฟืนใส่เติมน้ำมันเชื้อเพลิงลงไปตรงนี้ไป ใจของเราที่มีกิเลสที่มีความโลภความโกรธความหลงตัวตนมันก็จะเบาบางลง ลดบั่นทอนลงไปทุกวันทุกวันเรียกว่าเป็นการย่นภพย่นชาติ ทำเพียงแค่นี้เองโยม ไม่ต้องไปนึกว่าโอ้เรานั่งสมาธิเข้าสมาธิลึกไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยเราจึงมีความพ้นทุกข์เช่นนั้นไม่ใช่เป็นเช่นนั้นเลยโยม ดังนั้นก็ทำอย่างนี้ให้มากขึ้นมากขึ้นเราจะรู้หลักคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นการสืบทอดศาสนาอย่างถูกต้องนะบางคนบอกว่าโอ้ วัดท่านมีแต่ สอนกรรมฐานมีแต่ความเงียบอย่างเดียวท่านจะอยู่ได้อย่างไร เพราะว่าที่ไหนก็มีแต่ความรื่นเริงโยมที่ไหนก็มีถ้าโยมจะหาความสนุกรื่นเริง โยมก็ไปตามผับตามบาร์ตามที่จัดงานคอนเสิร์ตต่างๆโยมก็สามารถ รับชมรับฟังกับสิ่งนั้นมีมากมายทั่วโลกอยู่แล้วโยม แต่ว่าการที่จะมองเห็นใจของตนเองเนี่ยกำหนดดูรู้รูปร่างกายของเราเนี่ย โอกาสที่บุคคลเราจะทำเนี่ยทำได้ยาก ทำได้ยากมากถึงแม้ว่าเรามาฝึกอบรมใจของเราปฏิบัติธรรมมองเห็นอยากเห็นความเกิดดับของตนของจิตใจของตนเองเนี่ยก็พยายามเฝ้านึกเฝ้าคิดเฝ้าดูอยู่ว่ากำหนดเช่นนี้มันไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตามองเห็นท่องไปเถอะโยม ท่องเท่าไหร่มันก็ไม่ปรากฏขึ้นทางใจของเราเรียกว่ามีแต่ความคิดนึกปรุงแต่งเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าเราทำสติตื่นดูรู้ให้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยโยมรู้แจ้งเห็นจริงเข้าถึงสภาวะได้เนี่ยเป็นเพียงสักแต่ว่ามองเห็นความเกิดดับโยมก็สามารถแยกขบวนการความนึกคิดออกจากจิตของตนเอง แยกรูปแยกนามนะรูปคือกายนามคือเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณแยกออกจากกัน เราก็จะมองเห็นจิตของเราเกิดดับพอมันอารมณ์เข้ามากระทบจิตปุ๊บเนี่ย เรากำหนดดูรู้เฉยๆไม่ต้องไปแทรกแซงอารมณ์ว่าพอใจไม่พอใจหรือว่าละกับสิ่งนั้นแล้วมันจะละเองจิตเป็นอัตโนมัตินะดังนั้นก็เราฝึกทำให้มากขึ้นมากขึ้น ผลประโยชน์ได้รับกับตัวเองนะมีความสุขมีความสบายใจแล้วก็หมั่นแบ่งงานแบ่งหน้าที่การงานบอกโยมบอกว่าพระอาจารย์ทำได้ยังไงพระอาจารย์เนี่ย โยมเห็นพระอาจารย์ก็ตอนเช้าตีห้าครึ่งพระอาจารย์ก็ลุกมา นั่งสมาธิเลยโยมนะนั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมงแล้วก็มาสวดมนต์ตอนหกโมงครึ่งยันเจ็ดโมงกว่าๆก็ออกจากสมาธิก็ไปดูปัญหาญาติโยมดื่มน้ำปานะเสร็จเรียบร้อยก็ คำถามที่ญาติโยมถามมาก็มานั่งไลฟ์สดตอบปัญหายันถึงเก้าโมงครึ่งประมาณนะทีนี้ก็จะเก้าโมงครึ่งเก้าโมงสิบหกนาที หลังจากนั้นก็สิบโมงแล้วฉันภัตตาหารนะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอไป ฉันภัตตาหารเสร็จมาเข้าไปเดินจงกรมเองหนึ่งรอบ นำขนมปังไปให้หงส์แล้วก็เดินหนึ่งรอบแล้วก็ รอบ่ายโมงอีกโยมบ่ายโมงก็ญาติโยมมาเดินจงกรมก็เดินอีกประมาณสี่กิโล ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเสร็จแล้วค่อยไปทำหน้าที่การงานเช่นงานก่อสร้าง กำลังทำอาสนะหรือทำอะไรก็ตามโยมซึ่งจะเป็นกิจวัตรประจำวันไม่มีเวลาว่างเลยนะบางคนโทรมา จะมาคุยเรื่องสเปละนะแมวไม่กินข้าวหมาไม่อะไร พวกนี้อาตมาจะบอกโยมอย่าโทรมาคุยอาตมาเรื่องพวกนี้เลยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ดังนั้นก็ให้เรานั้นฝึกอบรมใจของตัวเองให้มากดูว่าความทุกข์เกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นทางใจของเราใช่ไหมเราเป็นผู้รับรู้แล้วเราจะละความทุกข์อย่างไรอย่างนี้ดีกว่าไหมโยม ฝึกอบรมใจตัวเองสวดมนต์ภาวนาทำใจของเราให้เกิดความสงบ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ที่จะมาช่วยเหลือได้อาตมาก็จะตอบไปซึ่งมาคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ซึ่ง มันไม่มีประโยชน์เลยอาตมาบอกไม่มีเวลามาคุยกับโยมแบบนี้หรอก เราต้องมีเวลาหน้าที่ปฏิบัติธรรมคือทำสติระลึกรู้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็พาใจเนี่ยให้มันพ้นจากความทุกข์ให้ได้ เราจะได้ไม่ขาดทุนในการเกิดมาเป็นมนุษย์เพียงหนึ่งชาติเท่านั้น เราจะได้ฝึกสติตื่นดูรู้มากขึ้นมากขึ้นจน ย่นภพย่นชาติของเราเองมองเห็นว่าสังขารร่างกายของเราเนี่ยอยู่ภายใต้อำนาจแห่งความเสื่อม อยู่ตลอดเวลาเลยแล้วความรู้แจ้งเห็นจริงก็จะปรากฏขึ้นในใจของตัวเอง มีแต่ผู้รู้ตัวกูก็จะไม่มีเมื่อละตัวตนได้โยมละอุปทานได้ เราสบายใจไปเกินครึ่งนะโยม พอคำทางเจอแล้วนะโยม มองเห็นมรรคาปฏิปทาที่พระเจ้าทรงสั่งสอนเนี่ยให้เราปฏิบัติธรรมทำอย่างไรนะเราก็ ฝึกทำอย่างนี้ต่อไปนะสุดท้ายนี้ก็เห็นสมควรกับเวลาโยมวันนี้ก็ขออภัยญาติโยมไม่สามารถได้ตอบปัญหาธรรม คอมพิวเตอร์มีปัญหาปริ้นไว้แล้วไอ้ไม่ได้ปริ้นโยมไม่ได้ปริ้นไป save ไปที่ที่ที่ Word แล้วก็ไม่ได้นำมาตอบปัญหาธรรมกับญาติโยมดังนั้นก็ขอให้ญาติโยมทุกคนนะมีความสุขมีความเจริญคิดสิ่งใด เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สำเร็จประโยชน์ สำเร็จประโยชน์ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร